ดวงนะ้าก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคร้ายโรคมะเร็งอะค่ะมันเข้าปอดแล้วทีนี้ทะลุลงมดลูกค่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้ ดวงนะคะก็เป็นโรคมะเร็งตั้งแต่ปีพศ .38 พระดวงก็ไปตัดตรงนี้ใช่ไหมคะอยู่มาปี42มันเข้าปอดเข้าปอดเนี่ยเราทีนี้ทะลุลงมัดลูกค,ค่ะตอนนี้ก็ไปเจาะตรงนี้ค่ะเจาะที่ตรงท้องอ่ะใช้กล้องเข้าไปเจาะต้องไปเปิดหน้าท้องค่ะเปิดหน้าท้องออกมาเลือดไหลเป็นทางเลยค่ะพระดวงให้เคมีโอแพ้ ปากนี้เหมือนคนเป็นเอทปราดวงเหลือยีบสองโลหน้านี้ไหมเป็นแผ่นเลยปราดวงคิดว่าตัวเองไม่รอดแล้วพอออกจากโรงพยาบาลมาผ่าเปิดหน้าท้องปี4ี่เจ็ดใช่ไหมคะลูกสาวก็พาขึ้นไปบ้านนอกแล้วไปให้หลวงพ่อลดน้ามนต์ปราดวงก็นอนลดกระบ,บากไปเลือดก็ไหลเต็มหลวงพ่อน้ําตาไหลเลยหลวงพ่อที่บ้านปราดวงอ่ะเขาบอกว่าโอ้ยไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยคือไม่รอดแล้วแบบพูดแล้วมันคนหัวลูกท่านก็ลดน้ามนต์ให้แล้วก็กลับลงมาเพราะลูกสาวดีมาก ถ้าไม่ได้ลูกดีก็ตายเพาะป้าดวงรักษาหมดเป็นล้านแล้วได้มีผู้แนะนําว่ามีอาหารเสริมลูกเคยมาซื้อไปปราดวงอัดเลยวัดแล้วคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วได้ตัวนี้ไปกินอาทิตย์เดียวปราดวงรู้สึกลุกขึ้นไม่น่ามืดละปากรู้สึกว่าจางลงเผลที่เป็นขาวๆลอกๆมันจะแดงและตอนนี้ปราดวงกินข้าวต้มได้ถ้วยหนึ่งละแต่ก่อนกินไม่ได้กินได้แต่น้ําลูกไม่ได้หน้ามืดพอมาถึงปี4 8แกลับไปหาหมอหมอ,หมอคนที่บอกว่าป้าไม่รอดเนี่ย เขาบอกว่าอุ้ยคนที่ตัดนมพร้อมกันตายไปหมดแล้วป้าดวงก็เลยบอกเลยบอกคุณหมอว่าเนี่ยไปทานอาหารเสริมตัวนี้เขาก็ไม่ว่าอะไรเขาบอกทานไปต่อพอหมอเนี่ยเขาจะรักษาไปตามอาการเขาจะไม่รับรองว่าเราหายรักษาไปตามอาการของหมอจริงๆพูดได้เลยพศ .48 พศ .49 ป้าประดวงก็หาหมอตลอดเดี๋ยวนี้หมอก็นัดอีกอยู่เนี่ยพอไปปี50จะไปแต่เป็เคกหมดเลยค่ะหมดลูกก็ต้องใช้เหล็กเข้าไปสอดดูว่ามันมีเคี้ยบมะเร็งไหม ร้อซหมอให้ร้อยเปอร์เซ็เลยจนตอนนี้มันมันสุดยอดอะ่ะถ้าเราไม่เจออาหารเสริมตัวเนี้ป้าดวงก็คงไปอยู่สวรรค์อะไรก็ไม่รู้นรกที่ไหนก็ไม่รู้เซอร์นิตินเสริมสร้างสุขภาพดีให้กับคุณ